ชอบค่ะ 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 ชอบค่ะ
ชอบครับชอบครับ
ชอบค่ะ
ชอบครับ
อืม
ชอบค่ะ ชอบค่ะ ชอบค่ะ
อืม
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
ชอบครับ
ชอบค่ะ ชอบครับ ชอบครับ เพื่อนเยอะครับ
ซีนี่ชอบเล่นกับเพื่อนบ่อยๆ
แล้วผมก็ชอบเล่นกับเพื่อนบ่อยๆด้วยครับ ว่ามี
เวลาแบบ
เพื่อนเล่นเยอะครับ
ครับเป็นแบบเพื่อนเล่นเยอะแล้วก็แบบ ถ้าที่บ้านนึกไม่ออกว่าจะเล่นกับใครดี <laughs> แล้วก็แล้วก็มาพอมาโรงเรียนก็มีเพื่อนเล่นเยอะครับ
เพราะว่าได้เจอเพื่อนเยอะแล้วก็สนุกค่ะ เพราะว่าได้ทำกิจกรรม
เพราะว่ามีเพื่อนเยอะแยะครับ
มีเพื่อนสนิทเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนเยอะจะได้เล่นกับเพื่อนค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีเพื่อนเยอะจะได้เล่นกับเพื่อน
อืม
เพราะว่าเป็นที่ให้ความรู้ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนมีความรู้ แล้วโรงเรียนมีเพื่อนเยอะครับ จะจะได้เจอเพื่อนค่ะ จะได้เล่นกับเพื่อนด้วย สนุกค่ะ
มันสนุกดี
ได้เรียนรู้ค่ะ เพราะว่ามันได้เจอเพื่อนนะคะ เหมือนเจ้าขาค่ะ หนูชอบที่ไปทัศนศึกษาที่ ศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าหนูชอบดูบ้านโบราณแล้วว่ามันก็สวยมากเลยค่ะ อืมหนูชอบตอนที่ หนูชอบ ตอนที่ไปเที่ยว ดูดวงดาวค่ะ ชอบศิลปะค่ะ
ชอบ coding
ชอบ coding ชอบแต่งค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกค่ะ
ค่ะฝึกตั้งแต่เรียนมา
coding กับศิลปะครับ
ซินี่ก็ชอบ coding กับศิลปะ แล้วบางทีถ้าเป็นงาน
ก็ ถ้าเป็นนะ
กิจกรรมที่ออกไปข้างนอกมันก็จะเป็น
พวกชักเย่อครับ
ครับ แล้วก็อังกฤษเพราะซินี่จำได้ว่าตอนนี้มันมีเก้าอี้ดนตรีด้วย
ถูกต้อง
ชอบกีฬาสีครับ
ชอบเพลงตึงฟาร์มค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวหวานชอบปลูกข้าวค่ะ
เพราะอังกฤษชอบออกกำลังกายครับ
ศิลปะค่ะ
ชอบที่ได้ไปข้างนอกค่ะ
มีกิจมีกิจกรรมที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะข้างนอก
อื
แฮงตึงฟาร์ม
แฮงตึงฟาร์มค่ะ แต่ว่าตอนที่ไปแล้วกลับมาก็ไม่สบายเลย
เป็นชอบแฮงตึงฟาร์มกับตอนที่ไปโรงอาหารครับ เพราะว่า แฮงตึงฟาร์มได้ดำนาครับ มันสนุกครับ แล้วพอไปโรงอาหารครับ มันมันได้กินนะครับ
ผมก็ชอบกิจกรรม วิ่งที่ โรงยิมครับเพราะว่าเพราะว่า มันผมชอบดีมันเร็วดีครับ แล้วก็ ผมชอบไปแฮงตึงฟาร์มเพราะว่ามันได้ดำนาครับ
กิจกรรมในชั้นเรียนกับชั้นนอกสนุกมากเลยครับ สนุกทุกกิจกรรม ครับ
อ๋อ
ที่ชอบคือกิจกรรมเปเปอร์มาเช่ตอนอยู่ห้องสองที่เป็น เอากระดาษหนังสือพิมพ์และเอาไปติดกาวและเอามาติดให้เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลครับ
ชอบนาติดครับเพราะว่าได้รู้เกี่ยวกับอวกาศ มากขึ้นครับ อ่างแก้วค่ะ เพราะว่าอ่างแก้วนะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะค่ะ
แก้มใสค่ะ
ไปเฮตึงฟาร์มค่ะ เพราะว่าสนุกแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำค่ะ
ทุกกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่าสนุกทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจ รู้สึกดีใจค่ะ หนูรู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็น นักเรียนที่โรงเรียนนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ
ดีใจเหมือนกันค่ะ ผมรู้สึกดีมากเลยค่ะ
ผมรู้สึกดีที่ได้มาโรงเรียนนี้ครับ
ก็โชคดีมากที่สอบผ่านแล้วก็มาที่โรงเรียนนี้ได้ค่ะ
น้องก็ดีใจที่น้องได้อยู่โรงเรียนนี้นะคะ เพราะว่าเวลาน้องไปที่อื่นไปส่งน้องๆสอบ เอ่อแล้วก็ไปที่อื่นไปที่สวนสัตว์อย่างเงี้ยเขาถามน้องว่า น้องอยู่โรงเรียนไหนแล้วน้องก็บอกว่าโรงเรียนสาธิตมช แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกว่าใครๆก็อยากเข้าสาธิตมชเก่งจังเลย
ตัวเองรู้สึกเหมือนได้ออกทีวีแล้วก็ได้ดังในเชียงใหม่
ผมรู้สึกว่าพ่อแนะนำให้ไปเรียนที่โด่งดังที่สุดครับ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ปู่ของหนูเป็นรุ่นแรกค่ะ ตอนแรกหนูก็ตกใจนะคะ ที่ปู่บอกว่าเป็นรุ่นแรก ตอนแรกก็ไม่เชื่อปู่
ปู่ของผมก็เป็นผู้อำนวยการ แล้วก็ที่มาที่นี่ก็รู้สึก ดีใจ
ดีใจ
ดีใจมาก ผมอยากได้ความรู้อยู่ที่บ้านผมเล่นเกม พับจี กับ Free Fire มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ตอนนั้นนึกว่าจะได้ไปอยู่โรงเรียนเก่าครับ แต่ว่าไปไปมาๆได้เฉยเลยครับ
อ่านหนังสือ ได้ดีขึ้นค่ะ หนูอ่านหนังสือได้เร็ว อ่านหนังสือได้เร็วขึ้น ของหนูก็คือ มีสำเนียงอังกฤษที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ของหนูก็คือต้องคัดลายมือให้สวย ให้ดีขึ้นค่ะ
ได้แบบเขียนภาษาไทยไม่ได้สะกดตัวเรียนไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็ สะกดได้
พัฒนาเรื่องภาษาครับ เมื่อก่อนคือ คือแบบภาษาจีนภาษาอะไรไม่ค่อยเข้าใจครับ ก็จะแบบเรียนคำง่ายๆครับ พอมาโรงเรียนนี้ปุ๊บ มันเข้าใจมากขึ้นครับ
แล้วส่วนของหนูนะคะ คือตอนที่หนูเริ่มมาโรงเรียนนี้หนูไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยแล้วอ่านไม่เป็นเลยค่ะ แล้วพอเรียนมาเรียนจะจบเทอมแล้วหนูเลยอ่านเป็นค่ะ
สำเนียง ผมก็เขียนภาษาจีนเก่งขึ้นครับ ตอนนี้เก่งแล้ว
ตอนนี้ผมเมื่อก่อนที่โรงเรียนเก่านะคะ กับอิ่มอุ่นผม เรียนภาษาจีนไม่คล่อง แต่ตอนนี้ผมคล่องเป็นบางตัวทุกตัว แล้วภาษาอังกฤษก็คล่องบ้างไม่คล่องบ้าง ภาษาไทยคล่องหมดแล้วครับ
ขอให้คุณครูจัดกิจกรรมสนุกๆอีกค่ะ
หนูอยากอยากให้คุณครูทำสอนทำแผนภูมิค่ะ
หนูรักที่นี่มากเลยค่ะ
หนูรักคุณครูในโรงเรียนทุกคนเลยค่ะ อยากให้มีวิชาทำอาหารค่ะ กิจกรรมสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูที่ช่วยสอนพวกเรามานะคะ ของหนูอยากเป็นเรียนพิเศษประวัติศาสตร์ค่ะ
ของหนูเป็นอยากเรียนพิเศษศิลปะค่ะ
ก็อยากอยู่นะคะ อยากอยู่จนปหนึ่งไปถึงมมหกเลยค่ะ จบจากที่โรงเรียนนี้เลยค่ะ คุณครูสอนสนุกดีค่ะ
ชอบศิลปะมากครับ แล้วซินนี่ก็อยากให้ศิลปะมาสอนให้ซินนี่วาดหน้าปกหรือวาดช้างวาดเพชรได้ดีขึ้น เพราะที่จริงแล้วที่ซินนี่เขาขับศิลปะมันจะทำให้ซินนี่วาดฉลามหรือช้างวาดเพชรได้ดีขึ้น
ให้พาไปเที่ยวลำพูนเพราะว่าที่จะเป็นคนลำพูนนะครับ แต่ว่าแบบอยากให้เพื่อนไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างครับ
อืมหนูอยากให้มันมีเหมือน กิจกรรมอะไรเยอะขึ้นนะคะ
แล้วหนูก็อยากให้มีกิจกรรมทางการศึกษาที่ ไปเที่ยวที่อื่นๆอีกค่ะ
เรียนจนถึงปริญญาเลยครับ
หนูรักคุณครูมากๆเลยค่ะ